ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม สวัสดีคนนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่แหละครับ เอฟ ซีตัวจริงเลยครับอ่าพี่บนถอยนิดนึงครับเดี๋ยวรถ
สวัสดีค่ะเอฟ ซี อ้าวอ้าวอย่าถอยรถไปเหยียบกันเด้อ
<laughs> พี่น้อง
เพิ่งมาถึงเหรอ
นี่ครับ พี่บนเนาะพี่บนนะครับผมอ่าก็เป็น เอฟ ซี ตัวยงเลยครับตัวจริงเสียงจริงเลยครับ
จริง
<laughs> ทำไมเสียงจริงไม่ดันด้นมาถึงนี่หรอครับโอ้ ก็อันดับแรกครับพี่น้องมาถึงวันนี้ไม่มีอะไรครับเที่ยงแล้วบ่ายแล้วทานข้าวกันก่อนครับผมซึ่ง
โอ้ตอนแรกหิวท้องรอนานแล้ว
ที่ที่ ที่ที่ผมรับรองรอครับผมบรรยากาศพี่น้องเราจะทานข้าวใน
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ซุ้มอุโมงค์ครับผม นี่ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับผมพี่น้อง วันนี้จะมีน้องๆสาวเสิร์ฟนะครับเป็นสาวแฝด
มีสาวสาวสวย
สาวแฝดแต่ไม่ครบสามครับอ่าคนหนึ่งแม่พาไปวัด <laughs> อ่าก็เรียบง่ายพี่น้องสบายๆครับวันนี้
สวัสดีค่ะด้วยสวัสดีค่ะเอฟ ซี
นี่เราจะกินแบบ นี่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมอ้าวฮะ
อ่า
มี เอฟ ซี ตัวน้อยครับวิ่งมาต้องเร่งต้องเร่งต้องเร่งหน่อย <laughs> โอ้เร็ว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 
คนนู้นคนนู้นจริง
<laughs> เอฟ ซี ตัวน้อยครับนี่ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราติดตามบรรยากาศนะกินข้าวแบบแซ่บๆกันพี่น้องม่วนๆง่ายๆบ้านเราครับผม <laughs> โอเคพี่น้องได้เวลาแล้วครับผมโอ้โห เรียบเรียงเสร็จแล้วครับ พี่น้องครับ
ยกมายกมาทั้งบ้านเลยค่ะผม
วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึงครับผมพี่น้อง ผมก็ตามสเต็ปครับมามาเด้อครับตายายกินข้าวกับลูกหลานเด้อครับมาไกลครับมาไกลมาจากไหนพี่บน
เชียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่เจ้า มหาสริยัตเจ้า
มากินข้าวบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ
เออ บรรยากาศเด้อพี่น้องมีโอ้หลายอย่างเลยครับนี่เนาะ ผมพูดไม่ถูกหรอกครับผมเป็นแต่กินอย่างเดียวครับ
ชอบอยากกินอย่างเดียวอืม
อ่าพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อครับเดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวเดินเล่นในสวนกันจักหน่อยหนึ่งพี่น้องอันนี้มาถึงก็ หิวโหยกันครับผม <laughs> ผมเนี่ยคนรอหิวโหย
คนรออยู่อยู่ท้องรอ
พี่น้องจักคำกันครับเอาแรงเอาแรงครับเด้อ อืม แซ่บคือเก่าครับ
จะคือเรา
ทางเหนืออะไรพี่บอล
ฮะ
อร่อยแซ่บคือเก่าคืออะไร
ก็แซ่บประจำลามเจ้า ลามเรา
ลำเจ้าลำลำเจ้าคือเก่าครับ
ลามลามเจ้า เข้าตะกันนะเจ้า
<laughs> นะแล้วอะไรโต้ยโต้ยครับ
ด้วยด้วย
เอาด้วยไหม
ด้วยกันด้วยกัน
กินข้าวโต้ยกันเด้อครับ <laughs> โอเคพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับเดี๋ยว กินข้าวเสร็จไปเดินเล่นในสวนกันนิดนึงครับผม พี่น้องทานข้าวเสร็จพี่บนบอกเหยี่ยวแดงเนาะคุณนั่งคือคิดถึงเหยี่ยวแดงแต่ก่อนเนาะ
เดี๋ยว
นี่พี่น้องบรรยากาศช่วงบ่ายๆก็ นี่เลยครับก็ดูแต่คอมเมนต์คอมเมนต์แต่ผมดูแต่ผมวันนี้พี่บนมาเองเลยอ้าว <laughs> นี่ครับ
นี่ไม่เห็นตัวเป็นๆค่ะ
เห็นตัวเป็นๆมาดูสถานที่จะถ่ายไปไปเวียนมา นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับเหมือนเดิมครับเหมือนในจอนั่นแหละครับ
ครับ
<laughs> อ๋อ
นี่ร้านอันสวยงาม
อ๋อชี้ไปก็ชี้อย่างเดียวครับอันนี้เลยอันนี้เลย <laughs> แต่ก่อนมันยังไม่มีต้นไม้นะพี่บนแรกๆมันจะดูสูงมาก อันที่ต้นไม้เริ่มโตเริ่มร่มรื่นแล้วก็จะดูธรรมดาธรรมดา
ไก่ขึ้นไปจองไว้
<laughs> เมื่อก่อนเมื่อก่อนโอ้มาตอนเช้าอากาศดีมาก
นี่ครับเช้าเช้านี่ยิ่งจิบกาแฟโอ
ติ๋วติ๋ว้เรือนรับรองพี่อยู่ทางโน้นติ๋ว
ย พี่ระวังได้ข้างหลังครับมันผุข้างหลังตรงนั้นไม่เป็นไรมันหนาหนาอยู่ นี่พี่น้องโอ้โห หน้าน้ำท่วมหมดมองเป็นแต่น้ำเต็มไปหมดแถวเนี้ย
แม่
เราบอกว่าอยากมานอนที่นี่ตอนน้ำมันเต็ม
ครับ ไม่เป็นไรพี่พี่บนมา
ออกใช่ไหม
พี่บนมาดูแนวไว้แล้วเนี่ยมาดูแนวไว้แล้ว
เตรียมหว่านแหแล้ว หว่านแหได้ค่ะ
มาแนวได้อยู่แล้วโอ
หว่านเป็นหว่านเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดอ่าอะไรนะเอา
้ย
ขาดอะไรฟาดเรียบอะไรนะจอมขาดฟาดเรียบ
เจ้าขาดกวาดเรียบ
เออกวาดเรียบเดี๋ยวเดี๋ยวมาจับมาจับเดี๋ยวก่อน
อืม เนี่ยตอนนี้นะพี่บนมันเริ่มร่มรื่นแล้วต้นไม้เริ่มโตแล้วครับเนี่ย นี่พี่น้อง นี่ครับวันเวลาเปลี่ยนไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
วันเวลาเปลี่ยนไปครับ
เราเราจะไปดูขี้เลยมาแล้ว
วันเวลาเปลี่ยนไปอะไรก็เปลี่ยนไปครับผมพี่น้องแม้แต่ผมเองก็เปลี่ยนไปครับหนวดเยอะขึ้นกว่าเดิมครับ อ่าเดี๋ยวนี้พี่บอลอยากมาดูสถานสถานที่จริงครับ นะครับใช้ในการแสดงหนังครับ หนังของสริยะนะครับหนังชีวิตพี่น้องชีวิตจริงที่ผมอยู่ที่นี่แหละเออ
นี่ก็สาหนึ่ง
สระหนึ่งครับสระห้าดาวครับเดี๋ยวจะกลับมาฟื้นคืนชีพอีกใหม่เมื่อวันที่ผมพร้อม
ไม่ได้บอก
นะครับเนาะพี่บนเนาะถ้าพี่บนอาจจะรู้ว่าสระนี้มันสียังไงสองสระสี
ใช่ สีสวยมาก สีสวยมาก
มีปลาด้วยเหรอ
เชื่อที่อยากมาตอนนั้น
พี่บนพี่บนยังพูดถึงที่ซุ่มยิงชะโดโอ้โหดูนานขนาดไหนพี่น้อง
เนี่ย เนี่ยขึ้นไปเนี่ยนะทะลุลงไปนู่นน่ะ
นะครับยิงมุดลงกันตรงนี้แหละเออ
กันได้หมดเลยมันคุ้นตามาก
เนี่ยที่ผมวานมั่วไปติดยอดไผ่แล้วได้ชะโดเนี่ย ตรงนี้แหละโอ้โห
<laughs> ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้น้ำแรงมากครับผมพี่น้องแรงน้ำจะน้อยนี่เลยหัวเข่ามานิดเดียวเองครับ พี่น้องอย่างน้อยก็ได้ดูบรรยากาศช่วงแรงๆด้วยครับ
แต่ก็ยังยังมีปลา
เออ
มียังให้กินอยู่เนาะ
ใช่ครับนี่ปลาผมก็สะสมไว้ในนี่แหละนี่ เดี๋ยวก็ออกมาเต็มตรงนี้ลึกอยู่นะมิดหัวที่ผมลงน้ำมันก่อน
ปลาโดดต้องลองข้ามตะข่ายได้ไม่ต้องได้น้ำเยอะๆอันนี้
ครับ พี่น้องเปลี่ยนแปลงไปเยอะโอ้โหนี่ไหมครับว้าวต้นไม้ใหญ่ขนาดไหนนี่
อ่ะอ่ะอ่ะหาของกินนะ
อ๋อหาของกินเหรอครับ
หาของกินวางตังไว้ด้วยนะ เดี๋ยว
ฮะ
เขาหลงมาใช่ไหม
หลงวง
อ่าพี่น้อง
หลงวงอ่ะเธออะ
เจอหลงวง
การมาแซวไก่ชนนะครับ นี่
เจะหลงวง
พี่บนบอกอยากเข้าห้องน้ำแล้วบอกห้องน้ำยังไม่เสร็จเลยครับ
โอ้ย เอฟ ซี คะขอขอทุนหน่อย ขอทุนหน่อย
ขอทุนนะพี่บนบอกขอทุน
ขอทุนห้องน้ำเลยค่ะ
นี่
นี่ดิ
นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละนี่พี่บนได้เห็นในจอยังไงก็อย่างนั้นแหละ
บรรยากาศ โอ้โหสุดแก้ม
อะ
บ้านพัก วี ไอ พี
เนี่ยริมน้ำช่วงช่วงน้ำท่วมก็น้ำก็จะไหลข้างล่าง
มีอะไรมา
อ๋อค่ะ
มีปลาเยอะนะเนี่ยจะบอกให้ เอฟซีมาไม่อดตายนะคะ
ตายเยอะ
มีกิน ขอบอก
นี่มดแดงอยู่บนหัวนี่แหละไข่รุงตุงตังแถวนี้แหละ
รับรองมีกินมาต้องเนาะ ตอนนั้นเขาตั้งวงนี้ส้มตำ
ใช่นะแล้วมาถ้ามาบางทีแล้วก็ เวลาเพื่อนฝูงมาแล้วก็มานั่งตำส้มตำกับข้าวกับข้าวกินกัน ช่วงน้ำเยอะมันก็จะบรรยากาศอีกแบบหนึ่งอ่า
ส้มตำปลากุ้ง
ถ้าหน้าร้อนอย่างนี้ก็ประมาณสักสามโมงสี่โมงเช้าเนี่ยกำลังดีมันจะมีลมโกรกจะเย็นตรงนี้จะเย็นสบาย
เนี่ยดูเนี่ยโอ้โห
นะ ฝั่งข้างล่างนี้แล้วก็ไว้อนุรักษ์ปลา ช่วงน้ำเยอะน้ำเยอะมันจะอยู่ระดับนี้เลยน้ำ
อันนี้เพิ่ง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 เขาเรียกอะไรนะ
ปลาเขาก็มาอยู่ ครับเพิ่งล้อมเอาเมื่อ
เพิ่งล้อมเพิ่งล้อมเอา
อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้ว
โอ้มันแจ่มจริงๆ
คือเราอยู่กับธรรมชาติเราก็ดูแลเขาด้วยเนาะพี่บัวเนาะดูแลเขาด้วยแล้วกินด้วยธรรมดา อ่ามันก็ไม่ไม่ไม่สูญอ่ะมันไม่สูญมันไม่หาย
ดูสิหน่อไม้ก็มีหน้านี้น่ะโอ้โห
ฝนฝนมาแล้วครับฝนมาแล้วเริ่มเริ่มขึ้นแล้วครับผม
นี่
เริ่มทยอยขึ้นแล้วครับหน่อไม้พี่น้อง
เดี๋ยวเห็นไหมหน่อไม้อ่ะ มันยังไม่ถึงหน้ามันนะนะมันแตกแตกแขนงออกมาแดงๆแล้วเนี่ย
อืมอันเล็กๆอืม
อันนี้ <laughs> ของฟาร์มปลา เขาจำได้เน่าเน่าเน่า
<laughs> นี่น้องที่ไรปลา
ของฟาร์มปลา
ที่ไรปลา ช่วงนี้ก็จะร่มรื่นนิดหนึ่งครับผมเฮ้ย นานแล้วนะครับที่ไม่ได้ถ่ายแล้วมีคนเดินด้วยอย่างนี้นะพี่น้อง <laughs> เป็นเดือนสองเดือนแล้วครับเฮ้ย อันนี้เป็น เอฟ ซี ตัวยงเลยครับรู้ทุกซอกทุกมุมชี้ได้ทุกจุดครับผม
ไม่ใช่คน เอฟ ซี คนนี้ไม่ธรรมดานะคะมีสามขา
<laughs> พิเศษนิดหนึ่งครับผมพี่น้อง
พิเศษนิดนึง
<laughs> นี
แต่มาได้มาด้วยใจค่ะ
่ มาด้วยใจครับพี่น้อง
มาใจล้วนล้วน
ครับผมถ้าไม่ด้วยใจมาไม่ถึงนี่ครับผมพี่น้องเพราะค่อนข้างจะทรหดนิดนึง <laughs> นี่พี่บนบอก อยากไปดูที่ไลฟ์สดที่ไลฟ์สดที่อะไรอยู่เนี่ย
เลยบ้านหลังนี้
ถึงแล้ว <laughs> ถึงแล้วครับถึงแล้วอ้าว
ชอบชอบมาก
บนขึ้นได้ไหมนี่พอขึ้นไหวไหม
ๆไม่ไม่เสี่ยงดีกว่า
<laughs> ไม่เสี่ยงดีกว่าพี่น้อง
ไม่เสี่ยงเพราะว่ารองเท้ามันมันไม่น่าจะได้
ครับ อ่าอย่างน้อยก็ได้มาเห็นแล้วครับเนี่ยที่ที่ที่ผมบ้าบอคอแตกครับผม
นะ ใช่ ฮัลโหล
หาแล้วพี่น้อง สิ่งที่พี่บนอยากได้ครับ เราได้ไปทำพันธุ์ครับ ขุดจุบจับจุบจับมาเมื่อกี้พี่น้อง ข่าเหลืองแต่ว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยรับประกันเท่าไหร่ครับเพราะว่า โรคลงครับก็เดี๋ยวถ้ามันไม่เกิดอะไรยังไงก็โอกาสหน้าแล้วครับผมพี่น้องนี่ เดี๋ยวเอาแพ้พี่แกก่อนครับ <laughs> เพราะว่าเออ ผมถามหาแต่อยากตั้งแต่มาแล้วครับเพราะฉะนั้น ต้องได้พี่น้องต้องได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาพี่บนที่บ้านครับผมจัง
หอม
พี่บน
หอม
ผมผมผมหรือขา
ค่ะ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 หอม
อ๋อเออนึกว่าผมหอมจังเอ้ยพี่น้อง
หอมจังเลยสวย
นี่ก็ก็อย่างที่ผมพูดนะครับเออมันจะอาจจะติดเชื้อหรืออะไรก็ไปลุ้นกันก่อนช่วงนี้ครับเพราะว่าเป็นโรคครับที่สวนเนาะแต่ว่ายังไงผมก็มีอีกเรื่อยๆอยู่แล้วเรื่องขาเหลืองอ่ามีโอกาสจริงๆผมก็คือ
มาสวัสดีค่ะก่อน
ให้ให้เพราะอยากให้มีโอกาสได้มาอีก
จะไปอีกจะมาเอาอีกค่ะ
นะครับผมก็วันนี้มีมีเวลาน้อยเนาะพี่บอลเนาะไปเดินนิดเดียวเองครับผม
เดี๋ยวมาเอาอีก ใช่ ใช่
จริงๆผมผมสงสารพี่ครับพี่เดินสามขาไง
เรื่อง ดีนะดีนะไม่บอกว่าพี่เอาเปรียบ
อ่าจริงๆอ่า
อ่ะ
มีเวลาน้อยครับเร่งรีบครับเร่งรีบเนาะนิดหนึ่งอันนี้
เรื่องใช่ใช่ค่ะมีธุระไปแล้วอุ้ย
ครับผมก็ วันนี้ได้แวะเวียนมาเยี่ยมผมแค่นี้ก็ดีใจแล้วพี่น้องนะหลังจากที่ดูกันมานานหลายปีคอมเมนต์กันแล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่างครับทั้ง ให้กำลังใจเยอะแยะนะครับผมซึ่งวันนี้ก็มีโอกาสมาเจอตัวเป็นๆครับที่ยังมีลมหายใจอยู่ครับผม <laughs> ผมเองก็มีโอกาสได้เจอพี่บนตัวเป็นๆครับเหงื่อแตกซิกเลยครับ
แดดส่องค่ะต้องอาศัยแสงนิดนึงค่ะงั้นหาไม่เจอ
อ๋อผมใช่ไหม
พี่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 
อ่าโอเคครับผมก็คลิปนี้เป็นคลิปที่มีความสุขมากครับเพราะว่า
ใช่ค่ะ
คนที่เป็นยุคแรกๆนะครับที่ดูและดูสรยาทแล้วก็มีโอกาสมาถึงที่
ยุคแรกๆพี่เกียรติไปไหม
ไม่ใช่เอาคนแรกๆแล้วกันเนาะอ่าที่เริ่มดูคลิปอ่านะครับผมเริ่มดูคลิปสรยาทตั้งแต่ช่องเก่าจนถึงช่องใหม่อ่าแล้วก็จนถึงและจนถึงบัดนี้
อืม ค่ะ แต่ คนนั้นก็ยังหน้าเก่าๆอยู่
อ่าโอ้มีคนเอาขนมมาให้ด้วยครับ
ขอบคุณครับอ้าว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี
ขอบคุณครับน่ารักจังเลยใจดีมาก
่ อ่าเนื่องจากพี่บนหน้าเด็กครับก็เลยเอาขนมเด็กๆมาให้นิดนึงครับ
ๆค่ะ จะอมฟันผุไหมคะ
อ่าโอเคครับผมพี่น้องคลิปนี้มีความสุขสนุกสนานมากมายนะครับ
ค่ะขอตัวต้องเดินทางกลับแล้วค่ะเพราะมีธุระด่วน
อ่า ครับผมอ่าก็เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาเยี่ยมผมใหม่เนาะ
เราจะมานอนที่นี่
<laughs> พี่ต้องไปเตรียมเบ็ดมาเยอะๆเตรียมแหเตรียมเบ็ดอ่าแล้วก็เตรียมท้องมาด้วยครับ
วานแหใช่ ค่ะ ถูกต้องขอบคุณมากนะคะวันนี้อาหาร
ครับผมอ่าเดี๋ยวคลิปนี้
เอา
อ่าสวัสดีแล้วก็พี่บนนะครับลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมจะไปส่งนิดนึงพี่น้องนำทางครับนำทางไปส่งตรงปากทางนิดนึงครับผม
เดินทางนี้นึงนี่ของฟาร์มครับ อ่ะ
ครับผมพี่น้องตอนนี้ก็มาส่งพี่บนนะครับใกล้จะถึงปากทางแล้วครับผม ปากทางที่จะเชื่อมเข้าสู่เส้นหลัก สาย ปราสาทประโคนชัยนะครับผมพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องมาจากส่งพี่บนเมื่อกี้ครับโอ้ ก็ ดีใจครับได้มาเยี่ยมแล้วก็ได้ไปส่งทางลัดนิดนึงครับผมก็ ขอให้พี่บนแล้วก็ครอบครัวนะครับที่มาเยี่ยมสรยะเดินทางกลับโดยปลอดภัยครับผมคลิปนี้ก็ลาแล้วครับผม พี่น้องท้ายสุดกับขนมนมเนยโอ้โหนี่ เต็มโต๊ะเลยครับนี่มาฝากสาวแฝด <laughs> วันนี้ขาดไปคนหนึ่งครับมาแค่สองคนเอ้าสมมติหยุดนิ่งสวัสดีค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ <laughs> ลาแล้วครับผม